เออพี่นูนระวังมืด
ได้กะ มุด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 นั่ง หน่วยซีลของเรานะครับ รวมทั้ง ได้นำ เสื้อผ้า ต่างๆในช่วงแรก เข้าใจว่า ที่มานะครับก็ในวันช่วงแรกๆเนี่ยนะครับไอ้พวกอุปกรณ์ส่วนตัวเนี่ยอาจจะเตรียมมาไม่เพียงพอนะ เนื่องจากนำอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตช่วยกู้ภัยเนี่ยมาส่วนใหญ่วันนี้ก็เลย นำพวกเสื้อผ้าพวก สิ่งของใช้ของทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับมาเพิ่มเติมนะครับในวันนี้นะครับ
ผบคะเรามีการเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติงานยังไงบ้างเพราะวันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุภายในอะค่ะ
ผมไม่ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าหน่วยของเราเนี่ยนะครับก็ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาโดยตลอดนะฮะทุกครั้งเนี่ยในการฝึกในการปฏิบัติงานทุกครั้งเนี่ยเราก็ได้ให้มีความรอบคอบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเป็นไปถึงไหนแล้วคะ
สำหรับเรื่องของ การปฏิบัติงานตอนนี้นะฮะเรามีกองอำนวยการร่วมอยู่นะครับอันนี้ก็อยากจะให้ไปรับฟังข่าวหรือว่าความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานตรงส่วนนั้นนะฮะวันนี้ผมก็มาในส่วนของ ให้กำลังใจและก็ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือที่อยู่ณที่นี่นะครับ ซึ่งทราบว่าทางหน่วยซีลนี่ก็ทำงานมาโดยตลอดนะฮะไม่มีหยุดพักครับก็มีการคืบหน้าไปบ้างนะครับมีการถอยมาตั้งหลักกันบ้างตามสภาพของธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมก็นำ
ใน
หน่วยซีลนะฮะเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะฮะชุดหนึ่งเพื่อให้ได้หมุนเวียนได้มีการพักผ่อนกันบ้างนะครับมาอีกสองนายนะครับ
ค่ะเบื้องต้นได้รับรายงานไหมคะว่าการทำหน้าที่ของหน่วยซีลตอนนี้เข้าไปถึงจุดไหนบ้างแล้วอะค่ะ
ใน
ก็ เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปนะครับว่าเราก็คาดว่า พวกผู้ที่ นักฟุตบอลนะฮะเด็กของเราเนี่ยไปอยู่ตรงพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่า หาดพัทยานะฮะนะที่ผมจะพูดเนี่ยแม้ผู้สื่อข่าวรู้ดีกว่าผมอีกนะฮะ
พัทยา
เราก็คงมุ่งหวังไปที่จุดนั้นนะครับไปที่จุดนั้นแล้วทราบว่ามีก็มีหน่วยต่างๆนะครับไปกันหลายเส้นทางวันนี้ผมมาพอดีก็เครื่องสูบน้ำก็ทำงานนะ ก็คิดว่า อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของทางน้ำก็อาจจะได้คลี่คลายไปนะฮะทางผู้ที่ไปช่วยเหลือหน่วยต่างๆก็คงจะมีความสะดวกในการทำงานมากขึ้นครับ
ค่ะอุปสรรคของการทำงานในถ้ำค่ะที่เจ้าหน้าที่พบแล้วก็ตอนนี้ทำให้การ เข้าไปค้นหามันล่าช้าออกมาค่ะ เท่าที่มีการสะท้อนกลับมา
ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเรื่องของระดับน้ำนะฮะแล้ว ที่ผมมาดูเมื่อกี้ก็น้ำก็มีกระแสน้ำด้วยนะ มีการเคลื่อนไหวนะครับทำให้การเคลื่อนที่ไปเนี่ยลำบากหรืออาจจะไปไม่ได้ด้วยในบางช่วงนะฮะ รวมทั้งมันเป็นอุปสรรคของขนาดของเส้นทางอ่ะ ก็แคบ เนี่ยนะก็เป็นลักษณะของถ้ำเป็นอย่างนี้นะครับก็ หวังว่า สภาพ น้ำที่เราดูต่อไปนะรวมทั้งฝนช่วงนี้ก็ดูแล้วยังคงไม่ตกเนี่ยนะก็คิดว่า จะเป็นโอกาสให้เราได้ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ
ผบ.คะทางหน่วยซีลมีการร้องขออะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมในการปฏิบัติงานไหมคะ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ไม่ได้ร้องขออะไรนะก็มีผมเนี่ยนำมาให้นะ มาช่วยให้เกิดการทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นได้ความอยู่ดีขึ้นนะฮะในพื้นที่เปียกแฉะแบบนี้
เหมือนว่าจำนวนไอ้แท่งเคมีไลท์มันไม่เพียงพออะค่ะ
อ๋อก็ไม่ต้องห่วงนะฮะทางการนี่ในเรื่องอะไรที่ว่าพอไม่พอนี่ไม่ไม่มีไม่พอนะจัดมาให้ทุกอย่าง
ครับขอบคุณมากนะครับเรียบร้อยนะครับ
ครบถ้วนเลยนะฮะ
ตอนนี้โอกาสที่จะเข้าไปถึงพื้นที่เป้าหมายค่ะใกล้เข้ามาหรือยังคะ
ต้องไปถามกองอำนวยการเลยเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยนะเรื่องเหตุการณ์เนี่ยก็มีคนทำงานอยู่เยอะมากเลยนะครับส่วนอยากจะให้ว่า
ค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็สำคัญนะรวมทั้งเป็นกำลังใจส่งแรงใจไปยังผู้ที่ติดค้างอยู่ข้างในสิบสามคนเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันส่งแรงใจไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ทำงานในทุกๆภาคส่วนเลยนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่หน่วยที่มาเพิ่มนี่มีทั้งหมดกี่นายอะ
ก็หนึ่งชุดนะเรามาหนึ่งชุดปฏิบัติการก็สิบสองนาย
ค่ะ
มานะฮะก็เพื่อให้มันหมุนได้มีโอกาสหมุนเวียนนะครับได้มีพักบ้างได้ทำงานบ้างนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณมากนะฮะ ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะที่ได้ติดตามสถานการณ์ เป็นอย่างดีนะฮะครับ แล้วมาอยู่นี่มี อยู่กันยังไงฮะชายชายเงี้ยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็ลุยกันเสียๆเนี่ยค่ะ
แล้วมีใครมีใครเข้าไปอยู่ข้างในบ้างไหมฮะดานตามเข้าไปข้างในบ้างไหม
เขาไม่ให้เข้าค่ะ
คือผมไม่ได้กำชับอะไรเลยเพราะว่าเขาปฏิบัติงานดีอยู่แล้วนะฮะต้องอยู่แล้วครับ
ค่ะก็ตรงนี้ทางผบทรนะคะ ก็มาพูดในเรื่องของการทำงานของหน่วยซีลนะคะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ แท่งไฟเคมีไลท์ แล้วก็วันนี้เดินทางมา เยี่ยมให้กำลังใจทีมกองทัพเรือด้วยนะคะที่ท่านก็มาดูทุกวันอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้ท่านก็บอกว่าไม่ไม่กังวลเรื่อง การทำงานของทีมงานนะคะเพราะว่าทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในตอนนี้ก็ยังทุกคนก็ยังคงมุ่งหวังที่จะให้หน่วยซีลและก็นักประดาน้ำ ไปให้ถึงจุดที่พยาบีให้ได้ค่ะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
โอเค ตอนนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะตอนนี้เป็นทางผบทรของกองทัพเรือมา เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ โอเคเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไงต่อตรงนี้เราจะรีบมา รายงานสดให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะ